หอยอะไรนะหอยมะระ
โอ้ยชีเด็ด
หอยมะระ
หอยมาละหอยมาละ
หั่นบางๆก่อนเนาะ พอกินได้เดี๋ยวมันกินเยอะเดี๋ยวมีมีหมูนะข้าวเหนียวกินเปล่า
うまい、美味しい。
ครั้งแรกครั้งแรกฮะลงทะเล
อย่าให้ได้มา อย่าให้ได้มา
<laughs> นี่ไง
โธ่มีครีมไหมเนี่ยห้าโลนี่ปล่อยไป
これ熱いで気をつけて。
โอ้ เก๋าเก๋าเก๋า สุดยอดครับท่านผู้ชมเนี่ยเก๋า นาญี่ปุ่น
สดสดสดหรือเปล่า เอา สดหรือเปล่า สดไหม
いただきます。
โอเคเก็บมาพี่เก็บมาเก็บมา สวัสดีครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชม ก็วันนี้มาลงทะเลฮะท่านผู้ชม ก็วันนี้มี มากับทีมงานของนายญี่ปุ่นก็ ครับ ทีมงานผู้บริหารคนไทยฮะพอดีที่ทำงานเขา ชวนมาเที่ยวตกปลาตกหมึกฮะท่านผู้ชม ก็มากันหลายคนอยู่ มาจองที่พักอยู่ประมาณสองหลังมั้งท่านผู้ชม ดูว่าคืนนี้หรือบ่ายๆสายๆหน่อย ทางช่วงบ่ายเลยท่านผู้ชมว่าจะลง ทะเล ลงเรือตกหมึก ก็ รอดูผลงานฮะว่า จะหมานไหม แต่น่าจะดีอยู่นะฮะช่วงนี้อากาศดี ลมดีอะไรดีก็ดีทุกอย่างตอนเนี้ยเนี่ย ทะเลก็ยังคลื่น ยังเรียบๆอยู่ฮะท่านผู้ชมนะ น่าจะโอเคอยู่วันนี้ เดี๋ยวรอดูฮะ
แต่ไอ้แดง พูดถึงว่าแดงไม่ต้องไปก็ได้
เนี่ยท่านผู้ชมที่
เพราะว่าหลานๆทั้งนั้นเดี๋ยวมันช่วยตะจุนแดงอยู่กินเหล้ากับเพื่อนได้
เรือที่ลำจะขึ้น นี่ก็พี่เอี้ยงครับ
พูดจริงไม่ใช่ว่า
<laughs> เนี่ยเด็กๆมีเด็กเด็กๆไปด้วยฮะท่านผู้ชม
อันนี้หลานๆทั้งนั้นเดี๋ยวมันช่วย
อืมนี่ยกของไอ้หัวหน้าสุพรรณ อ่าหัวหน้าหนุ่ม พี่หนุ่มฮะ
สวัสดีครับ
อ่าหัวหน้าโอ นี่เด็กๆฮะท่านผู้ชม อ๋อ ขวัญ อ่านายฮะนายญี่ปุ่น
รถจอดตรงไหนอาจูน
ไอชิบะหรือเปล่า ไอชิบะชินบะสัง ยูทูบ
YouTube อ่ะ YouTube
อ่า
ฮะ
สวัสดีครับ
รถจะจอดแอบไปไหนก็ได้แต่ต้องแอบให้ให้คิด อ่าอันนี้ครบไปยัง
ครับ
ครบไปยัง
ครับ
ครับ ครับ ครับเอ้ย
นี่นายญี่ปุ่นฮะพี่ดิษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเหลือตัวนะ
อ่า
อ่าจะไปด้วยกันแล้ว
นี่ พี่นิน
เอาใส่เลยใส่ไปก่อน
เฮ้ยจ่า
ก่อน
จ่ามียังเสื้อ
เอาเสื้อให้นี่ตัวหนึ่ง
นะ พอแล้วมั้ง
แล้วก็หนูดีตัวหนึ่ง
ใส่ไปนี่ไปอ่ะ เอาไปให้หนูดีเอาไปให้ดูดิ ดูดิเอาไปให้เด็ก
โอเคฮะเดี๋ยวรอรับชมว่าผลงานจะจะได้ว่าหมึกคืนนี้
อ้าวเนาะ
หมึกปลาด้วยฮะ
โอ้
พร้อมแล้วไหม
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ไปก่อน
นี่ก็ไต่ฮะ ก็
ไว้แต่ไม่แน่
อ้าวลงเลย
เนี่ยในรถเนี่ย
รถไปนี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ รถจะปิดรถจะ
อ๋อครับ เนี่ยทีมงานพร้อมแล้ว
นะนะ ระวังได้
ไป
เฮ้ยแล้วแล้วเป็ดเนี่ยสั่งกินบาททางอยู่ใช่ไหม
เลยถอดรองเท้าเลย
อ่าโอเค
ลงแล้วถอนเท้าครับลงแล้วถอนเท้าครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
ถ่ายจะน้องจะน้องเข้าปากเข้าปาก
โอมาโอมาเซ่
เฮ้ย หนาไป กินได้มั้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ท้องเสียไม่รู้ละ
ซาชิมิอะไร
โอ้หมด หอยอะไรรู้ หอยหอยมาละ ไม่ โอ้ยこれうまいこれ。
เขาเรียกว่าหอยอะไรนะพี่
เขาบอกเขาบอกอร่อยอร่อย
โอ้โห
หอยหอยอะไรนะ
โอชิเดส
หอยมันละ
หอยมาละหอยมาละ
ใกล้
กัน
หั่นบางๆเนาะ พอกินได้แต่ว่ากินเยอะเดี๋ยวมีมีหมูนะ
น้ำมันสั่ง
เหนียวกินเปล่า
มาสิ
うまい美味しい
โอ้ย
ชื่อว่าสั่ง
はい。俺もか。
ชิบะซังโดโซเดส
はい、ありがとうございます。
美味しいよこれ。美味しい。
こっちもつながっとる。
とても美味しい。
おいしい。อร่อย。うめえ。
うまいね。うまいねこれ。
ข้างนอกใช่ไหมหวานโอชิโอชิ
อร่อย
ลองชิมไหม
ชิบะซังด้วยหรือเปล่าชิบะซังวะ
ถ่ายถ่ายตอนกิน
ชดชดโต
ขอโทรศัพท์ระวังนะ
เนี่ยท่านผู้ชมทีมงานกิน หอยมะละ สดๆนี่โอ้ย ฝันกำลังทำอยู่ ปาด ปาดสีดำมันออกนะท่านผู้ชม
เปาเขียว
อะไรนะ
เปาเขียว
นี่น้ำจิ้ม
นี่ตังพันล้าน
หวานอยู่
ไปล้างก่อนล้างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมกัน
นี่
อันนี้ล้างแล้วอันนี้ล้างแล้ว
เออล้างแล้วใส่นี่ใช่ไหม
อันนี้ล้างแล้ว มาเดี๋ยวล้างให้ใส่ไปเลย
ก็แต่มัน ใหญ่เกิน
เนี่ยจ้าเดี๋ยวกินให้ดู
มันใหญ่มันใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยกองล้างแล้ว
ห่างแล้ว ใส่หมึกไม่ได้แล้ว
กี่บาทเท่าไหร่นะเก้าสิบไม่พอไม่พอ
ร้อยห้าสิบโอ้ยพัดอ่ะ
ครับ
เอามาห้าร้อยจบไอ้ดิ
อะไร
เอามาห้าร้อย ไม่ใช่ใจทำงานไม่ใช่ใส่
ออกออก ยูทูบ มา มีช่อง ยูทูบ อยู่นะ
ไม่เอามาเลยเหรอ พันนั่นน่ะ โอ้ยพันเอ้ย
เนี่ยท่านผู้ชม เป็นไงพี่หนุ่ม
โอเค
พี่หนุ่มหมานไหม
หมานอยู่เฮ้ยหมานนี่ใช้ได้เลยว่ะ
สายแดง
เฮ้ยโอ้โห แดงตัวใหญ่ด้วยตอนเนี้ย
นี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ย
เดี๋ยวนู่นนู่นอาจารย์น้องนู่นอาจารย์น้องนู่นกำลังปลดเลยนะอาจารย์น้องโชว์หน่อยดิ
นี่หัวหน้าเนาะเป็นไงอ่ะ
เป็นไงครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
ให้ได้มาอย่าให้ได้มา
ให้ได้มา
นี่ไง
มีครีมไหมเนี่ยห้าโลนี่ปล่อยไปแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ย
ส่งให้เมียดูหน่อย
ส่งให้เมียส่งให้เมีย นะนายญี่ปุ่นทางนู้นฮะ
เอาแล้ว แกะไงเนี่ย
ฮะครีมครีมครีม
อ่ามีไหมมีไหมขอครีมหน่อยขอครีมหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันกินลึกเกิน
เอาโลชั่นได้ไหม
อ๋อหัวหน้าเนาะมาอีกแล้วเป็นไง
มาแล้ว
ดูสิ
ย้อน
ปลาอะไรอ่ะ
ติดปั๊บ
เอาโอ้ยสายแดงเหมือนเดิม
ดู โอ้ย
โอ้ยสวยงามสวยงาม
ไอ้อะไอ้เนาะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฮ้ย ใหญ่ด้วยนะบอกแล้วเขาบอกอย่าให้เขามา
แหมคนนี้
โอ้
รู้รู้สึก
ถ้า ถ้าเขามาปลาหมดทะเลเขาบอกงี้
<laughs> โอ้ยรู้สึกจะติดทะเลแล้ว
เขามาเมื่อไหร่ปลาหมดทะเลเมื่อนั้นเขาบอก
อ่า
คนลือน้ำทะเล
เจอน้ำเค็มไม่รู้ได้หมด
เจ๊เจ๊ตัวทีพี่ขอน้ำสักขวดเนี่ย
มัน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 ร้อยเชือกร้อยห่วงมาแล้วใช่ไหมอัดแดกก็ดึงเส้นไหนบอกเขาสิดึง
อ๋อว่าไง น่าเนาะ
ครับ
ได้ป่ะโอ้เนาะชิบะซังโอ้ยปลาเก๋าเก๋า
โอ้ โอ้ ยโอ้
เก๋าเก๋า
โอ้
ไอ้เก๋าไอ้เก๋า
โอ้
เก๋ามาแล้ว
ปลาเก๋าปลาเก๋า
โอ้ชิบะซัง อ๋อ ยอดสุดยอด น่ะ <laughs> ไอ้เก๋าเก๋า
千葉、千葉、
เก๋าไม่เก๋าอ่ะ
早く移してって言っとる。
มางานนี้ไม่จ่ายตังค์
ここが熱いで気をつけて、ここ。
โอ้ เก๋าเก๋าเก๋า สุดยอดครับผู้ชมเนี่ยเก๋า นาญี่ปุ่นโอเค สุดยอดสุดยอด
เอามาด้วยเอามาด้วยจ่ามาด้วย
เก๋า เก๋าเก๋า นี่เก๋า
โอ้นี่เหรอ
นี่
โอ๊ตโอ๊ตถ่ายรูปไหม เอ้ยถ่ายรูปกันนะ
อ้าว
โอ๊ต
เอาพี่จับจับไหม
อะไร
ไป
โอเค โอ้
ไปเลยเออมา
นี่ สองตัวเก๋า
นี่เหรอเขาเรียกเก๋า
โคตรเก่าเลยนะ
อ่า
เลยใช่ไหม
เก๋าเก๋านี่แหละเนี่ย
ต้มเลยใช่ไหม
เอาพร้อมดึง
ต้ม
ปลาดิบ
ต้มยำเฮ้ย
ก็อร่อย
รอเฮ้ยจัดสิ
อ่า
ดิบได้เหรอ
ดิบได้
อ๋อ นี่เชฟขวัญ
เชฟฝันจัดเลย
อินวาซัง อ่า
แช่น้ำเลยเหรอพี่
สุดยอด <laughs> นี่ฮะนายญี่ปุ่นได้แล้ว นี่มีแต่ไซส์ ไอ้
โอ้
สายแดง
ดูอีกแล้วมั้งเนี่ย
สวยๆอยู่ฮะท่านผู้ชมเนี่ย
เฮ้ยเบ็ดไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย
พัน ไปฝั่งนู้นไปไปอยู่ข้างอินเนอร์บาเลย
ท้าย ท้ายเรือไอ้พันท้ายเรือไปท้ายเรืออยู่คนเดียวนู่นน่ะก็นั่งอยู่นู่นน่ะ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ได้อย่าเหยียบเชือกเหยียบอวนนะ
ครับครับ นี่ท่านผู้ชมเป็นการข้อหมึก ดูจะมีตัวไหม ปลาเล็กก็เยอะเนี่ย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ออกไปได้ไง
ในภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใหญ่อยู่งั้นนั่นน่ะ ใหญ่อยู่งั้นนั่น
ไอ้อยู่นะ
กลัวนะ
แล้วก็บอกเอาแกปล่อยเลย รู้ว่า ไปนะ แกฟังเราคนเดียวนะ
ฟังเขาบอกว่าเอ้าก็กระตุก
จุ๋ย ไปทำหน้าที่ตัวเองนะที่ปล่อย
ก็ผมช่วยเฮีย
ไปทำ ไปทำหน้าที่ตัวเอง
ภาษาชาวบ้านบอกอย่าเสือก
เดี๋ยวดิ
ใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำ
เรือลง เรือตะกัวลงมันดึงเรือไปก่อน
หัวลงเลยป่ะ
เออลง เฮ้ยดับร้องเลย
อันนี้คือการไดหมึกนะครับไดหมึกไดหมึก
ครอบหมึก
ปลา
ไม่เปิดไฟนะพี่ ไม่ไม่ไม่เปิดไฟ
ปล่อยเลยกระตุกเลย ติ๊กติ๊กกระตุกแล้วอ่า
ดูยังไงครับ ถึงเอาได้เนี่ย
เอา ไม่งั้นไม่งั้นเรียกว่าส้มไหม
อ๋อ ลง
ปลาเล็กไอ้มีอยู่แล้ว
เออ
ปลาเล็ก
หางเชือกฟาดนี่นะไปดึง
ดู
หนูมันหัวแก
ไหน ไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่า มองไม่เห็น
ใครหลับถือว่าพลาดนะครับคืนนี้ กลับไปแล้วหลับถือว่าพลาด ประมาณยี่สิบตันนะครับ มาครอบในรอบนี้
ไหนไหนครับว่า
ยี่สิบตันหรือยี่สิบตัวไม่รู้แล้วแต่ไต
ครับผมของในน้ำใช่ไหมครับ
ขอให้น้ำครับมองไม่เห็น
ได้แล้ว ยกอีกที่หนึ่ง
ที่กระโดดอยู่คืออะไรครับเนี่ย
นี่ก็ปลาเล็ก
ปลาเกยครับ
ปลากระหลุย
ครับผมเป็นปลาหัวหวานปลาเกยอะที่ว่าเขาไปตากไอ้ตัวใสๆอะ
อ๋อ กินไม่ได้
อ่ะแล้วเฮียผมไปไหนวะน่ะเฮีย
เฮ้ยจับ
อ้าวกดฟาดเลยเทคฟาดเลย
ดูสิ ผลงาน
ปลาสี
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผลงานจะเป็นไง
พี่น่าจะออกเยอะได้กับผมนะเออดู โอเค
ต้องไปทำงาน
พี่
ทีมงานลุ้นลุ้นลุ้นกัน
จะออกไง เดี๋ยวว่างมาเที่ยวว่างเดี๋ยวมาช่วย
นาย นี่ นี่ก็
นี่นะประมง
อวนขึ้นนะท่านผู้ชม
เนี่ยน้อง
ลงไปเลยครับประมง
เชือกหน้าสายสาวให้มัดที เจ็ดทีตรงตุ๊กอ่ะ เออสาวกองไว้แล้วมัดที เออมัดตรงข้างบนน่ะที่คล้องเชือกเห็นไหม เออมัดให้โย มาทางนี้ได้เนี่ย น้อง
ครับครับ
มายืนทางนี้ได้แล้ว
เนี่ย ขึ้นมาแล้วอวนรอดูผลงาน จะได้เยอะเปล่า พอมีตัวเปล่า
พี่ติ๊ก
เรียกแต่นั้นน่ะสาวไปกองด้วย
พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก
ปลาเล็กน่าจะเยอะนะผู้ชม
ฟาดไม่ทันแล้วหัวลูกพี่ติ๊กเล่นแบบนี้เลย
สาวกองตรงเสาแน่ก็ไปกองข้างในเลย
โอเคโอเคลูกพี่ใจเย็น
นี่
เบาเต็กเบา
ใจเย็น เอาเบาเบาก่อนเบาก่อน
เอาไปเอาลงไปนะสาย
ครับ
เต็กไปยันโคตรเลยนะ
ดูนะลูกพี่ เอา
ยันเลยยันเลยติ๊กยันเลย
หย่อนเลยหย่อนเลยลูกพี่ หย่อนเลยครับ เอาเนี่ย เอา โอเค
เอาเชิญสาวเนื้อหน่อย ติ๊กอะไรเอาออกกำลังแล้ว
มันมีมีหมึกหรือเปล่าลูกพี่ผมยังไม่
เอา กูรู้กูรู้กูขอตั้งแต่ทีแรกเลยมันปั่นไฟแล้วกลับบ้าน
น่า
เอาจับเนื้อเยอะพี่แดง
ครับผม
แล้วกูจะวิ่ง
อันนี้สุ่มนะลูกพี่
น่าจะ
วิ่งไปไม้ยี่สิบไม้สามสิบไม้กูก็
ต้องแพ้ผมนะไม่ใช่อวนกูนะผมแพ้
ตรงนี้ดิ
ครับ
ลูกพี่เอออันนี้สุ่มลูกพี่
นี่สมดูนะครับผู้ชม
สุ่มลูกพี่
จะได้เยอะ
แบบนี้เราปั่น
แพ้ผม
เออลูกพี่แพ้ผมแต่ดูจับเนื้อสิ
ว่าดิถ้าปั่นชั่วโมงเดียวมันจะไปเอาตรงไหน
ครับ ก็เนี่ยพอมีพอได้ตัวอยู่ นี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ย เอาทำพอคำเลยเอาเลย
นู่นน่ะนู่นน่ะอาจารย์นู่นน่ะมาใส่
มีน้ำจิ้มเปล่า
อาจารย์นู่นน่ะ
จิ้มน้ำจิ้มหมดยัง
เอาแบบสดๆเลยใช่ไหมเอาจัดไปอย่าให้เสียนะเออ
หาน้ำจิ้มให้หน่อย
ไม่เห็นดิเออ
เนี่ย
อะไรก็ได้
อ่ะใส่ไหมสักแก้วดิ
โอ้ยเดี๋ยวมันเหลือมันบนลูก
โอ้พอได้พอได้
โลไปนะ
ไม่น่าจะได้
พอได้อยู่พอพอได้ย่างปิ้งย่าง พอพอพอได้อยู่ได้ โอ้ พอได้พอได้อยู่
โอ้เดี๋ยวปลาดาบมาด้วย ปลาดาบแถมมาด้วยเว้ย
นี่ได้ เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย หมึกสดหมึกสด อันนี้หมึกช็อตนั่นเนี่ย นี่หมึกช็อต
ไม่สดมันดิ้นแบบนี้ไม่รู้จะสดยังไงแล้วนะครับ
คือก็สำลัก สดจริงสดจริง
หวานหวาน
เอา กระจาดครับผมเออ
แสบคอ
ตกไปสามตัวยังไม่ได้กินสักตัวเลย
ก็มาเลย
โอ้ได้ได้เยอะอยู่เอาเอา
เยอะอยู่เยอะอยู่เนี่ย
จับจับตัวนี้ หนูดีจับตัวนี้ให้น้าหน่อยเอาเอาใส่ในกระจาดเดี๋ยวนะ
นายกเทเข้าไปเลยไม่ต้องไปสัวหลาย
เออก็ผมไม่หนูดีอะนะใครเอาเนี่ยนะเออ
มึงปัญญาอ่อนนั่นหลานกูปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยหายไปเป๊กเดียวแล้วแม่
ยาคือสัญญาใช่ไหมเฮีย นี่สดสดสดหรือเปล่า เอา
สองตัน
สดหรือเปล่า สดไหม
อยู่ได้อยู่
สดไหม
ใครหลับ ใครหลับ
สดไหม
ใครหลับอยู่บ้าน
นี่หมึกช็อตหมึกช็อต
แต่ปลาดาบมาตัวนี่นะ
อ่า
ไอ้ตัวยาวเนี่ยเหรอ ใช่ใช่เลยนะปลาดาบนะ
เอาสดไหมครับเอาเอาสดไหม
เออ เอาไปตรงกลางเลยเอา
ใครของใคร
โอเคเรียบร้อย
โอ้
何これバカ生じゃねえか。
生です
ได้
อืม
うん
どうですか
โอเค
อร่อย
อร่อย นายนายญี่ปุ่นอีกตัวหนึง เอาไหม
อ่าเดี๋ยวแล้วเอาตัวนึงตัวนึง
ให้รุ่นช็อตนึงเอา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 
เอาคนละช็อตเลยจะกลับกลับบ้านจบ
เดี๋ยวให้ให้
ให้นายให้นายชิม อ่า
このままいただきます。
น้ำชาก็เอา เอาคนละเอาเอาคนคนละช็อต
โอเค
เก็บมาพี่เก็บมาเก็บมา
อร่อย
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 อะไรอะไร
เอาเอาอันหนึ่ง
อ่า
เอาคนละตัวไป
เด็กๆเด็กๆอ่ะ
ชอบป่ะ
อืม
เอา
ไปไป
อ่า
โอ๊ต
ตรงนู้นไงน่ะ
โอ๊ต
เอาโน่นก่อนเอาโน่น
โอ๊ต
กินโชว์
เอาเปล่า
กินโชว์กล้องด้วย
อ่า
เอา
อ่า
明日休みです。明日多分ね。
ไงไง
เอามาอีกมาอีก
เต็มกันห้องน้ำแล้วมึง
โอ้ยดิ้นดิ้นเลยเนี่ย เอา
เฮ้ยเย็นเย็นเอาใหม่
ได้ใช่เอาเล็ก
นี่กำลังดีเลย พอคำพอคำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังร้องเปล่า
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่ได้
อ่าข้างบนข้างบน
ยาวเผ็ด
ทำไมหนูนี้อยากได้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะไล่ให้
ไปอีกหนึ่ง
อ่า
น้ำชา
แดง โอ้ยอยู่ตรงนี้
อ่า หมึกช็อตขายดีเลยท่านผู้ชม ใครใครเนี่ย
ลองดู มันต้องบีบมันต้องมันต้อง
เออ จริงมันต้องทิ้ง ใส่น้ำจิ้มไปก่อนให้มันดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทน้ำจิ้มเขาก่อนไปก่อน เนี่ยเริ่มตายแล้วเนี่ย
ต้องเทจิ้มก่อนแล้วหมึกลง
อืม
ใส่อีกใส่อีกจิ้มอีก
ผมใส่ต้องกินรอบดอกดอกนี้
เออนั่นแหละ
ใครใคร พี่เหรอ
น้อยน้อยไปหน่อยด้วยนะจิ้มอ่ะ
<laughs> พอดีเนี่ย
มันไม่ดูดเลย
มันมันไม่ดูดแล้วมันมันมันสลบแล้วเนี่ย
มันดูดยังอ่ะมัน
ไง หวานไหม หวานกรอบ
พรุ่งนี้เต็มห้องที่
ใครใครอีก
ไม่เด็ดไม่เด็ด
ไม่เอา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 
ไม่ไหวแล้ว
เอาหน้าน้องไปไหน
ไม่บ้าน
เอ้นี่ สุพรรณ
ตกมือก็ไม่ได้ตกปลาได้ตัวนึง
เออ
สำลักสำลักใครอีกใครอีก
เออ หมดแล้ว โอเคฮะท่านผู้ชม
อ่ะ
ฮะ
อ้าวใครเอาไปอ่ะ
เฮ้ยอย่ากระโดดไปเลย
เอาเชือกเตรียมเชือกนะ
เอาให้ผมหน่อย
ถอยหลังเรือ
โอเคฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับแล้ว ฮะ เพียงเพียงไปไหน
โอ๊ต
เพียง เพียงเอาวะเนี่ย
เอาดิว่าจะโดดลงน้ำอยู่
นี่
เดี๋ยวเราปะ
เอาหมึก
เออไม่ใส่หมดเลยกินแต่น้ำจิ้ม
เนี่ยเพียง
มันน็อกแล้ว
นอกแล้วมันไม่แป๊บเดียว มันไม่มีห้องขังเหยื่อไงไม่เหมือนปะเรือตกปลา
ไม่ยังไม่ลง
ถอยหลังถอยหลังเรือ
เก็บแล้ว
ถอยถอย ไต่ไม่รู้ โอเค
เนาะ
ไม่กิน มาหมดเลยหวานหวาน
เอียงยังไง
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับแล้ว พอได้ชิมหมึกช็อตกัน เออ เป็นไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
อืมถามแกนี่
ที่ว่าโน่นเลยจ๋าสักกี่วัน
また来ようね。
เป็นไงบอกบอกว่าไง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอเคกลับแล้ว ไหน เดี๋ยวไปปิ้งย่าง อยู่ที่ฝั่ง
ย่างต่อ